แต่ยังแตกอยู่โอ้โหเชโต้60,000นะครับ มาไงวะเนี่ยโอ้โห 60,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเว็บ slot2play นะฮะวันนี้เราทุนที่200 บาทนะจ๊ะจะเป็นไงไปรับชมเลยนะฮะและสำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผมไปครับผมลุ้นๆกันจวดๆครับผมเกมสาวถ้ำในวันนี้นะ ทุน200 บาทจ้ะ นั่นเนาะไป ได้กำไรสัก 2-3 พันก็พอใจแล้วนะวันนี้นะครับ จะได้หรือเปล่าครับทุกคนมาดูกันอีกรอบ เคน่าโดนมากเลยนะ เปิดโบไป รวดเร็ว ทันกิน เบิบ โอ้โห แอบมีหนักแอบมีหนักเปิดหน้าไลฟ์แอบมีหนักๆอยู่นะวันนี้น่าลุ้นใส่ bet เยอะๆมากเลยนะครับทุกคนดูครับ combo ก็แอบดีด้วยนะฮะ combo ก็แอบดีด้วยเพื่อนโอเค แบบนี้มี เงื่อนงำ จังหวะนี้ต้องใส่ bet หนักๆนะครับ ไปก่อนไปก่อน ไปเรื่อยๆก่อนเลยโอ้ โหรีบเข้าไปไหนเนี่ย bet แค่3 บาทเอง น่าจะเข้าสัก bet 200 300เข้า bet 200 3 บาท แตกดีหรือเปล่า3 บาทเนี่ย ได้หรือเปล่า เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ combo ยังอยู่เฮ้ย ทำไปเล่นไปนะฮะ bet 3 บาทเอาเรื่องนะจ๊ะ ปึ๊บ บ๊ะบะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอ้โห อะโชเด โชเด แลมโบ แลมโบ โอ้ยสีน้ำเงินจังหวะนี้โอ้โห แม่ ล้วนๆ คอมโบล้วนๆ โคตรมันครับทุกคนสาวถ้ำ ทำเป็นเล่นไปนะฮะ เอาว่ากำไรขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนวันนี้มีแน่ 2-3 พัน เนาะๆเลย ต้องมีแน่ผมว่านะฮะ ฟรีเกมก็เข้าเร็วด้วยเป็นเล่นทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไปนะฮะ สวย scatter มีลุ้นป่ะแม่ มีลุ้นป่ะ เออ หล่นมาหนึ่งตัวดิ แม่ไม่หล่นมาให้ลุ้นเลย ปึ๊บ ปึ๊บแม่โหหน้าทองก็เยอะเลย เคมา เฮ้ย สวย สวยโอ้โหพี่ม่วงปึ๊บไม่ใช่พี่ม่วงจะล่วงได้ไง งามงามเลย งามเลยจ้า โอ้ย2,200ชิโต้ เอาเรื่องเอาเรื่อง เหลือกล้ำเหลือเกินนะฮะ สวงมันสวง หน้าทองหน้าทอง โอ้โหสวยๆเลยวายช่องสองแบบใหญ่ๆไว้แบบใหญ่ๆลงมา แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ คอมโบดีแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอ้โหยังไม่หยุดด้วย10มา10มา อ้าวโห ทุนมา200ตอนนี้ 3,500 ไปแล้วนะฮะ บอกแล้ว 2-3 พันต้องมีตอนนี้คือติดลมแล้วนะฮะติดลมบนแล้วครับผมต้องไปต่อครับไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนนะครับ 2-3 พันมีก็ต้องขยับไป 4-5 พันนะฮะ 4-5 พันก็ต้องขยับไป 5-6 พันนะจ๊ะ ทำเป็นเล่นไปนะครับสาวถ้ำเอาเรื่องอยู่นะ แตกดีไม่มีสั่งจริงครับผมสาวถ้ำ <coughs> ไปครับผมซื้อฟีเจอร์เป็น 2,500 ฮะ ไม่ใช่ดิ <coughs> bet 50ราคา 2,500 เขียวเน้นๆ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ10ขอแบบหนักๆเลยสัญลักษณ์แบบโหดๆเลยนะ10 เคไปเคไปโอ้โห สวยๆเลย ปึ๊บ งามไส้ ปึ๊บ ไม่เป็นไรตอนนี้ได้เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าทุนแค่200 บาทเลยนะตอนนี้คือมีหลักพันแล้วนะ หลักหมื่นจะถึงไหมวะพออันสูงไปหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไปเล่นไปนะครับทุกคนไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ เน้นๆปึ๊บ ตัวคูณดัน20แล้วฮะ จะได้อยู่ โอ้ยเงียบกริบ เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย300ฟึบ อีกหนึ่งเนี่ยอีกหนึ่ง ฟึบ สวย ปึ๊บโอ้โห720ไปช่อง2เขียวโดนแน่นอน โอ้ย3,100ปึ๊บม่วงโดนปึ๊บ เขียวเขียวโอ้โห เป็นสุดท้ายที่เอาเรื่องครับผมอ่ะโอเคฮะฟรีเกมนี้ได้มา10,000นะฮะ กำไรตอนนี้ก็ถูๆไถๆก็10,000 บาทแล้วกันนะครับทุกคน โอเคหลักหมื่นก็มานะฮะ ทุน200แตกหลักหมื่นก็มา ไปต่อดีครับรออะไร หนักๆเลย ไปครับผมอีก10 ครั้งนะครับ ไอ้หน้าทองนี้แม่งเข้าข้างหลังตลอดเลยนะ ปึ๊บ scatter อีกรอบไป จบ เจ็บแต่จบดีกว่าจบแล้วไม่เจ็บนะฮะไอ้อะไรไงวะ สวย ฟึบโอ้โห สวยๆไว้ช่องสองชมพูแป๊ด ปึ๊บ ชมพูน่าโดนจัดเลยนะ เฮ้ยโอ้โหอย่างเงี้ยต้องโดนแล้วชมพูเนี่ย30,000ไม่ดีเพื่อน โอ้โห ชมพู30,000ไปดีครับ ให้มันได้อย่างนี้ดิครับพูดอะไรได้แบบนั้นเลย ทันใจโคตรๆ โอ้โหทุน200แตกหลัก40,000เหลือจะเชื่อนะครับ เล่นให้เป็นนะเล่นให้เป็นนะอย่าให้เกมเล่นเรานะครับ เอาเรื่องนะ เล่นเกมเป็นแต่เกมเล่นกลับนะฮะแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> แต่เกมสู้กลับ <laughs> เอ้าฟรีเกมลงหรือเปล่า ทำเป็นเล่นไป โอ้โหยังอยู่วะ มีลุ้นนะ scatter น่าลุ้นมาก โอ้โหแต่ว่าไม่น่าได้วะคิดว่า โอ้ย โอ้โหลงเฉยวะ ไอ้ที่คิดว่าไม่ได้แม่งสึกได้นะ โอเคแล้ว bet 120นะครับ งามไส้ดีครับจังหวะเนี้ย สวยดี ปึ๊บ อู้แจมแจม แจมแจม ปึ๊บโอ้โหแจมแจมครับผมวายเพียบเลยเคดอกนี้เต็มจอไปดี18,000โอ้โห รำชัมโบ แตก65,000ไปแล้วครับเพื่อนๆมีหรือเปล่า มีหลักหมื่นก็ต้องมีหลักแสนน่ะเอาดิ เอาดิตัวคูณ14เอง โอ้เงียบกริบจัง ต้องอย่างนั้น โดนมาตีจุกนะฮะ อีก2ฟรีแล้วกัน สุดท้าย ได้ดี ปึ๊บ โอเคผมก็จบแค่นี้นะฮะสำหรับฟรีเกมในรอบนี้นะครับทุกคน ก็สนุกใช้ได้นะได้แค่ 25,000 บาทนะครับ แต่ว่ากำไรตอนนี้ได้ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับผมทุกคนเพราะว่าเอาทุนไปแค่200 บาทเองนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าทุน200จะแตกถึงหลัก 60,000 นะหลักครึ่งแสนนะครับทุกคน มันได้ได้ไงวะ ผมยังงงกับชีวิตอยู่นะฮะ โอ้โห โอเคก็ คิดว่าน่าจะพอดีกว่าแต่ยังแตกอยู่โอ้โหเชโต้ 60,000 นะครับ มาไงวะเนี่ยโอ้โห 60,000 เลยนะ หน้าแดงครับผมโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกครับทุกคน โอเคขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับผมเจอช็อต 60,000 ไปหน้าเหลืองเลยนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ